ใครที่ชอบเข้ามาดูป๊านะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ป๊ามีคนถามว่าป๊าสามารถทำอะไรที่ไม่ใช่เครื่องตีได้ไหม เขาจะเอาไปทำขายอ่ะ
ไม่ใช้เครื่องตีจะไปทำขาย
ใช่
ก็ต้องบอกสูตรสิ
เหรอ
อ่าเดี๋ยวป๊าทำแล้ว เดี๋ยวป๊าคิดเดี๋ยวนี้เลย แล้วคิดสูตรให้เลย เห็นเห็นกันเลยว่าป๊าก็ไม่รู้ว่าสูตรมันเป็นยังไงอ่ะอ่ะเราลองลองดูนะ
โอเค เหรอ โอเค
แต่ป๊าป๊าคิดว่าป๊าป๊าทำได้อ่ะ
ป๊าป๊าจะทำอะไรก่อนดีกว่า
เอาทำเม็ดมะม่วงกรอบ
เหรอ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์กรอบไปทำขายได้
โอเค
อย่างน้อยก็กำไรครึ่งหนึ่งแหละ
อืม
โอเคนะ เดี๋ยวป๊าทำให้ดู
โอเค ไปเตรียมของกัน
โอเค เดี๋ยวมันจะมีน้ำตาลไอซิ่งนะ นะ มีเกลือ มีไข่ขาว แล้วก็น้ำตาลไอเม็ดมะม่วงนี่ เม็ดมะม่วงนี่
นี่เป็นมะม่วง
เออ เม็ดมะม่วง เดี๋ยวป๊าจะคิดสูตรให้สดๆเลย คิดให้สดๆเลย
อ่ะ
อ่ะ อันนี้เอามาเลย ถ่ายยาวไปเลยไม่ต้องตัด เม็ดมะม่วง เท่าไหร่กี่กรัมเดี๋ยว ไอ้ไอ้ไม่ใช่ไข่ขาวกี่กรัมเดี๋ยวดูก่อน ยี่สิบห้ากรัม เอาไข่ขาวยี่สิบห้ากรัม เกลือ แค่นี้เท่าเม็ดถั่วดำ อ่าใส่ไปแล้วนะ เอาทีนี้น้ำตาลไอซิ่ง เดี๋ยวป๊าลงชั่งทีก่อน ไข่ขาวยี่สิบห้ากรัมนะ เกลือเท่าเม็ดถั่วดำ น้ำตาลไอซิ่ง เดี๋ยวดูก่อน เพราะป๊าป๊ายังไม่แน่ใจ เดี๋ยวป๊าป๊าชั่งให้ว่ามันเท่าไหร่ ตะกี้ไข่ขาวเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้ากรัมใช่ไหม ไอซิ่ง
คนเลย
คนเลย อ้าว เดี๋ยวป๊าจะบอกให้ว่าสูตรมันเท่าไหร่
ป๊าวัดก่อน
ป๊า ป๊าชั่งเลยนะนี่ เอานี่แน่นอนนะ สูตรไม่มีการโกหกนะ
ช่างก่อนป๊าช่างก่อนเพราะป๊าก็ไม่เคยทำ
ใช่ ป๊าเคยทำกินแต่ป๊ากะเอา มันไม่มีสูตร
อ๋อ
แต่วันนี้ป๊าต้องทำสูตร เพราะว่าเดี๋ยวคนเขาไปทำมาหากินของเขา เขาเจ๊งขึ้นมาแล้วลำบากเรา เนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไงวะ
อะไรอ่ะ
นี่มันสวยเลยไหม
ใช่มันสวยแล้ว
อ่ะเอาป๊าป๊าทวนให้นะ ป๊าทวนให้นะ เข้าใจนะ ไข่ขาว ยี่สิบห้ากรัม เกลือเท่ากับเม็ดถั่วดำ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อยกรัม อ่านะ เอาต่อไป ตัดศูนย์ก่อน ปุ๊บ ถั่วเท่าไหร่ เดี๋ยวคำนวณดู
จะเป็นยังไงนี่ถ้าออกมาแล้ว
อร่อยสิ
แล้ว
ใช่ โอ้ได้เยอะเว้ย
เยอะ
เยอะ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 
โอ้
ได้เยอะ
ใส่อีก
เม็ดมะม่วง ได้เยอะ เอาได้เยอะเม็ดมะม่วงหมดเลยหมดถุงแล้วนะเนี่ย
โอ้หมดเลยหมดถุงเลย
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจะบอกให้เม็ดมะม่วงเท่าไหร่จดไปนะไข่ขาวยี่สิบห้ากรัม น้ำตาลไอซิ่งหนึ่งร้อยกรัม เกลือเท่าเม็ดถั่วดำ แล้วก็ เม็ดมะม่วงเท่าไหร่สรุป
เท่าไหร่
สี่ร้อยยี่สิบกรัม
โอเคอันนี้สี่ร้อยยี่สิบกรัม
เม็ดมะม่วงนะสี่ร้อยยี่สิบกรัมนะพอแล้วนะ
พอละ
พอแล้ว ถ้าเกิดมันมีมากกว่านี้ป๊าป๊าก็ใส่ได้อีกทีนี้มันหมดแล้วเอาเท่านี้แหละเอาไป
โอ้
ดูนะ แล้วเราก็ใส่ถาดไปอบ มีแต่เตาอบอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีเครื่องตีใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม่มีเครื่องตี
นี่ของขบเคี้ยวอร่อยมากเลย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เครื่องตี
เอาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอ้ยแสดงว่าวันนี้ป้า
ป๊าป๊าทำกินบ่อย
แสดงว่าวันนี้ป้าจะอดขายเครื่องตีใช่ไหม
อ้าวไม่ต้องละ
<laughs>
โอเคไปไปอบกัน
ไป
เดี๋ยวป้าล้างมือก่อน
โอเค
กี้ป้าบอกเม็ดมะม่วงเท่าไหร่นะสี่ร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใช่
เพิ่มเป็นสี่ร้อยห้าสิบกรัม
เหรอ
ใช่โอเคนี่เม็ดมะม่วงป้ามีไม่พอเอาเท่านี้กะเดี๋ยวไปอบก่อนไปเราไปอบกัน
โอเค ไปอบกันโอเค
ไปไปอบกันเดี๋ยวป๊าป๊า อบแล้วนะใช้ไฟร้อยสามสิบลองถาด
อบเลย โอเค
ร้อยสามสิบก็พอ เอาลองถาดเลย ไปแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็มากลับทีหนึ่ง
โอเค
ร้อยสามสิบนะถ้าถามว่าเมื่อไหร่สุก ก็กัดกรอบๆเมื่อไหร่ก็ใช้ได้เมื่อนั้นแหละ
ตอนนั้นล่ะ
โอเคแค่นี้นะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมากลับกัน
ไป อืม เอาแล้วหกรอบที่หนึ่ง
มันเริ่มมันเริ่มแห้งแล้วนะเราก็คลุกนี่พลาสติก
อันนี้คลุกรอบแรก
คลุกรอบแรกคลุกหลายทีนะ คลุกหลายทีนะ มันแห้งบ้างบางส่วนแล้วแต่ถั่วที่เราใช้คือถั่วดิบนะทุกคน ถั่วดิบนะถั่วไม่สุกนะมาอบสุกพร้อมกันเลย
โทษดิ
บางคน ไม่รู้เดี๋ยวบอกให้รู้ก่อน ถั่วดิบ อ้าวแล้วก็อย่างเงี้ยไปอบใหม่ ไป
อ่ะเข้าเตา
คลุกหลายทีแหละ ใช้ไฟร้อยสามสิบอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มาคลุกใหม่
โอเค
อร่อยอร่อย คลุกครั้งที่สองนะ เราเห็นว่ามันเริ่มแห้งหน่อยๆแล้วก็คลุก
ครั้งที่สอง
เริ่มแห้งแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่เริ่มแห้งแล้ว
เริ่มมีสีแล้ว เริ่มเริ่ม ได้ยินเสียงกรอบไปยัง
โอ้โหเริ่มได้ยินแล้ว
อ้าวอบต่อ
อบเลย
คลุกครั้งที่สามนะ แห้งแล้วไหม
โอเคแห้งแล้ว
ต้องคลุกบ่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันสีมันไม่เหมือนกันนะ มันเริ่มแกะๆแล้วนะ
ใช่ใช่
เริ่มกรอบแล้วล่ะ
อืม
แต่มันยังกรอบไม่ทั่วกัน เดี๋ยวต้องอบอีก
โอ้ปะกะ
อบอีก เอาลองหยิบไปกินเม็ดหนึ่งก็ได้ว่ามันกรอบไปยัง
อืม ยังไม่กรอบเลย
ฮะ
ยังไม่กรอบเลย
เออ ยังไม่กรอบอบต่อ
เออ
อ่ะคลุกครั้งที่สามไปแล้วนะ กลับอีกแล้ว ครั้งที่สี่นะ อ่า เริ่มสีออกแล้ว เริ่มออกสีแล้ว
โอ้
อีกเที่ยวเดียวพอแล้ว
นะ
อ่า สวยยัง ต้องให้มันกิน
โอ้
ต้อง ต้องให้มันเย็นก่อนมันจะกรอบ อ่ะ อีก อีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวใช้ได้แล้ว
โอเค
อ่ะ ห้าเที่ยวพอ อ่ะ อีกห้านาที เสร็จแล้ว พอแล้ว
โอ้
สีสวยพอดีเลยเนาะ
ใช่ดูดิ
อ่ะ สีเดียวกับเม็ดมะม่วงเลยนะ
อืม
ก็คลุกห้าครั้งอ่ะจำไว้ เดี๋ยวรอมันเย็นก็กรอบแก๊กละ เนี่ย รอมันเย็น กรอบไหม
ต้องรอมันเย็นอ่ะ
อ่า ใช่ เดี๋ยวรอมันเย็นก่อน
โอเค อืม
อ่ะชิมดูอร่อยไหม
กรอบเลย
กรอบสิเม็ดมะม่วงกรอบอ่ะมันก็กรอบสิไหม
อืม
<laughs> กรอบไหมล่ะอร่อยไหม
อืม หวานหวานเค็มเค็มมันมัน ว่าอร่อยอ่ะ
กินแล้วหยุดไม่ได้ บัสชอบทำกินเอง
อืม
ตอนนี้ทุกคนมีสูตรแล้วนะไปทำขายนะคนไหนไม่มีทุนก็เอาไปทำขายเม็ดมะม่วงเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่ค่อยแพงแล้วกรอบนะ กรอบมันเค็มหวาน หวานที่หลังมันก่อนกรอบก่อนกินเลยกินใหญ่เลยไม่พูดเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวป้าบอกป้าจะเปิดนี่เนี่ยซีรีส์
อ๋อป้า
ไอ้สตรอเบอรี่
ตอนนี้มันจะหน้าสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวให้มันถูกกันนี้หน่อยป้าจะเปิดทำสตรอเบอรี่สักสามสี่อย่างเป็นสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่ทาร์ต shortcake ใครอยากดู
อืม
มีมีเห็นมีคนบอกว่าจะดู shortcake แต่ป้ามีสตรอเบอรี่ที่อร่อยกว่า shortcake อีกเขาเรียกสตรอเบอรี่บาเจเต้ของฝรั่งเศสสไตล์ฝรั่งเศสอร่อยมากเลยป้าไปทำขายที่ไหนไอ้นี่มันมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
เหรอ
อันดับหนึ่งตลอด
ปะ
สตรอเบอรี่บาเกเต้
คุณอยากรู้ความรู้ป่ะ
ฮะ
เอแคร์มันมีหลายประเภทด้วย
เอเอแคร์มันจะมีชื่อตามสภาพของมัน
เหรอ
ใช่
มีชื่ออะไรบ้าง
ถ้ายาวๆมันก็เรียกเอแคร์ถ้ากลมๆเขาเรียกชูครีม
อืม อืม
แล้วมันก็มีเอแคร์ชูครีมโปฟิทโลปารีเบคอกองบูสอะไรอีก นึกไม่ออกละ ครีมพับ สวอนก็มีทำเป็นตัวห่านเขาเรียกสวอน
อืมแต่ปลาลุยนะลุยอย่าง
รู้ป๊าป๊าเคยทำหมดอ่ะ
เหรอ
เพราะฝรั่งมาแต่ละคนเขาจะเปลี่ยนแบบให้เรา ว่าเราต้องทำอะไรทำอะไรป๊าทำเป็นหมด
อืม
เดี๋ยววันหลังป๊าป๊าว่างจะทำเออมันมีอีกอย่างหนึ่งป๊าคิดว่าใครรู้จัก log cake มั้ง log cake มันเป็นเค้กขอนไม้อ่ะ โบราณอ่ะเขาทำกันเลยแต่เดี๋ยวนี้มันมีรุ่นใหม่ๆนะที่ป๊าทำขายโรงแรมมันขายดีมากเลยนะ
อ่ะ
เออป๊าอยากทำเหมือนกันเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวันไหนเหมาะๆป๊าจะทำเป็น log cake แล้วก็มีเห็ดด้วยเดี๋ยวป๊าจะทำเห็ดให้ดูว่าเขาทำยังไงนะโอเคเอากินใหญ่เลยเว้ย
<laughs> นี่
กินแล้วหยุดไม่ได้
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวคลิปประวัติป้าทำตอนปลายปีเพราะว่าตอนนี้ตารางป้ายุ่งหมดเลย
โอเค ตารางสอนป๊าทุกวันจนถึง
ตั้ง
สิ้นเดือนนี้
ตั้งแต่
ไม่ได้หยุดแล้ว
ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ใช่ ใครจะมาเรียนก็มาเรียน ตกลงมันอร่อยไหมอ่ะ
โอ้ก็พุนกินอย่างเดียวเลยจะมันไม่อร่อยได้ไง
ทำขายเลยครับป๊าบอกสูตรแล้วนะป๊าไม่โกหกนะเมื่อกี้ชั่งเท่าไหร่ป๊าบอกเลย
อืมมีอะไรบ้าง
ฮะ
มีอะไรบ้าง
ป๊าจำไม่ได้แล้วแหละเพราะชั่งเสร็จป๊าป๊าก็บอกแล้วรู้สึกไข่เท่าไหร่ห้าสิบกรัมป่ะ
ยี่สิบห้า
ฮะ
ยี่สิบห้าป่ะ
ต้องไปดูตั้งแต่ต้นเรื่องเลยป๊าจำไม่ได้แล้วล่ะเพราะป๊าป๊าดูที่กิโลแล้วป๊าป๊าก็บอกไข่ยี่สิบห้าเหรอน้ำจำได้น้ำตาลหนึ่งร้อยกับเม็ดมะม่วงเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบหรือใครจะใส่ห้าร้อยก็ได้เพราะมันยังมีพอจะมีน้ำตาลเหลือติดติดกันละมังอีก
อืม
นะแล้วมันกินอร่อยมากเลยเนี่ย
ก็
เนี่ยคนนี้หยุดไม่ได้เลยอร่อยมาก แล้วเม็ดมะม่วงนี่เขาบอกว่ากินมากๆดีนะมีประโยชน์นะ
อืม จริงป่ะ
จริงมีประโยชน์มากสำหรับคนที่สูงอายุมันจะทำให้เลือดลมเดินสะดวกเม็ดมะม่วงกรอบอบให้เป็นสีอ่อนๆแบบนี้
อืม เหรอ
ไปเยี่ยมเดี๋ยวหมด